สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มซะด้วยเนาะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Contraband อี พี สอง <laughs> วันนี้เราจะมาตั้งด่านกันอีกแล้ว จากความเดิมตอนที่แล้วเนาะ เราได้ไปส่งตัวนักโทษมา โอ้ อี พี แรกมันนานที่หายลืมหมดแล้วเนี่ย <laughs> ไป เป็นการไม่เสียเวลาไปเล่นกันดีกว่า อี พี สอง อืม
Stajać! Nasza drobny niepróżna dennaja ać kontra.
แล้วก็ให้เราดักรถเหมือนเดิมนี่หว่าเนี่ย ไม่อนุญาตให้ผลิตภัณฑ์พวกนี้อาหารเนาะ โอเค ขอดูใบขับขี่หน่อยครับ
Atajcie, wasza chórka kontrolać. Atryć, a krowrotaj.
กันชนไม่มี กระจกครบ ล้อครบ โอเค ทะเบียน ทะเบียนใช้ได้ เดี๋ยวรายงานก่อนว่า กันชนไม่มี กันชนหาย โอเค ขอดูสินค้าหน่อยครับ โอเค สบู่ กับปูน โอเค คันนี้ไม่มีอะไรมากมาย ไปได้ อย่าบอกว่าทายผิดนะ นะ ขอดูใบขับขี่ ขอดูใบขับขี่อีกที ไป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 
Alarać lo!
มาดุใส่เราอีกแหม <laughs> ไม่ให้ความร่วมมือเลย โอเค ถ่ายถูกต้อง โอ้ย เหนื่อย วันนี้ทำไมรถเยอะจัง โห รถตั้งสามสี่คัน ตรวจคนเดียวเนี่ยนะ
Atajcie, waliszu komandiru!
สวัสดีครับ ขอดูใบขับขี่หน่อย ครับ
A Rosko propsza Amana. Atmatur.
โอเค ตรงกัน ทะเบียน โอเค ไฟหน้าแตก ไฟแตก <coughs> ไฟแตกหนึ่งชิ้น โหกระจก ยางไม่แบนเนาะ กระจกแตกสองชิ้น ไปขอดูสินค้าหน่อย กระเป๋าเดินทางผงซักฟอก เดี๋ยว ผมขอเช็คก่อน โอเคผงซักฟอก <laughs> ขอโทษฟัดกล่องไว้แล้ว ไปคืนสินค้าโอเค ไปได้
Choroszego dajna!
ไปไกลๆเลย คันต่อไปครับผม โอ้วันนี้รถเยอะมาก เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
Nego dajnara.
ขอดูใบขับขี่หน่อยครับ
Propšaju od dokumenty.
โอ้รถเยอะรถเยอะ คันนี้กระจกแตก หืม โอเค กระจกแตกหนึ่ง ปุ๋ย ตู้แช่ โอเค ถัง ตะบู โอเค คงไม่มีอะไรผิดกฎหมายเนาะ รถ รถประเภทรถ โอเค โอเค ไปได้ อนุมัติ
Akaristańska, atlishta.
ไปคันสุดท้ายแล้ว อ้ายเหนื่อย วันนี้เราเดินทางถึงคันสุดท้ายแล้วครับผม เฮ้ย มีวัวว่ะ
Szolek.
อ๋อ ดูใบขับขี่หน่อย
Ilio, od sabik saraszta?
อ่า จี ที สามศูนย์ โอเค กระจกแตก กระจกแตก โอเค เดี๋ยวขอดูหลังรถหน่อยครับ ผมไม่อนุมัตินะครับผม
Ataju, siem rachowy.
ไปเลย กลับ กลับไปเลย
Choroszno, choroszno! A, wasza kurka uczelniaca! Poszli oddychali jepier. Utroszne latco dennaja naszego trenirovka.
วันนี้ทายผิดอีก <laughs> ก็มันบอกห้ามอาหาร อ๋อ สัตว์เลี้ยงได้เหรอ <laughs> โอเค ทายผิดเนาะ อ่า บวกมาห้าร้อยก็ยังดี อ๋อ
Gotow Wariszu?
วันนี้ก็เหมือน เดิม
Dennaja kalicz ilio wymadro na umilicja.
ตรวจรถครับผม
A wiepier, nu, ać, robocaja!
วันนี้ไม่มีข้อจำกัด อืม ตรวจได้หมด มาเลย มาเลย วันนี้ผมฟิตปัง จอดครับ ขอดูใบขับขี่หน่อย
A Rosko propša amana. Atmatur.
แตงกวาถังน้ำมัน เป๊ปซี่ โอเค จกแตกหนึ่ง กระจกแตกหนึ่ง โอเค ขอดูของหน่อยนะครับ
Szolek.
โอเค ผมให้คุณไปต่อครับผม
Rado tuksaja amano. Ać to baczysta.
คันต่อไปนะครับ โอ้รถเยอะอีกแล้ว
Atajcie,
ขอดูใบ ขับขี่หน่อยครับ
megohopna ać kontrolaczka propszaju od dokumenty.
เฮ้ย สตาร์ทเครื่องทำไม เฮ้ย
Nie tak to ani zadon, aj!
เฮ้ย ไอ้นี่มันโจรนี่วะ
Kurka, weź jedź maszynu, ać śladowaty jego. Atajcie, warisz.
มีโจร มีโจร อ้าว สตาร์ทเครื่อง ตามมัน อยู่ไหนวะ โอ้ย ชิบหายแล้วโจร ตามทันไหมเนี่ย โอ้โห ตำรวจอยู่ตั้งเยอะ ไม่มีใครตาม มีกูคนเดียว โอ้ รถช้ามาก จะหนีไปไหน ตามทันแล้ว อยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบหนี ฆ่ามัน อุ้ย ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรเลยทึกเลย รถแม่งมันช้า โอ้ย ชนตูดมัน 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 นี่นะ ชนตูดมัน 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 เออ
Odlično! <laughs> No pas myślarym zganiać.
จ่าปลดล็อกแล้ว ผู้ติดต่อหายไปไหน อะไรอ่ะ อ๋อเลื่อนยศ ดึงออกมา <laughs> ตายเหรอ ดึงออกมา ยังไงวะเนี่ย เราฆ่าคนตายเหรอ กลับชายแดน <laughs> ง่ายๆแค่นี้ ชนให้มันตายแล้วก็กลับ สมน้ำหน้า อยากมาต้ากับเขตการดูแลของพี่ กลับชายแดนเราดีกว่า เออ ดูเพลง เพลง เพลงปลุกใจ ไม่งั้นจับโจรไม่ได้หรอกเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ว่ามีอะไรเกิดขึ้น กับห้องทำงานของเรา มีโทรศัพท์ครับ
Wariszu!
สหายแล้วเพิ่งสูญเสีย
My zatalisli radiosljaza
ใครเนี่ย
dla szewym bojców brigadu aćlaso pilnikownaja.
ที่โรงไม้
Aj, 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 aj. Lišto nie tapto ne choroso. Hurko, weź tambro ać kontrolni ilio widactwa. Koresu Sorokin asmożyje was. Pochwyćta aruzniki za pastolu.
อ๋อ เขาให้เราไปตรวจสอบที่โรงไม้เนาะ
Szulek.
เหมือนกับว่าให้เราไปตรวจสอบที่โรงไม้ เนี่ยแบบว่าเหมือนมี โอ้มีปืนด้วย
Powzia, Wariszu, ać tramoj tebia.
เหมือนกับว่ามีตำรวจ มีตำรวจแบบเขาเรียกอะไรอะ เป็นเบื้องหลังโจรเนาะ โอเค เราไปตรวจ เดี๋ยวเราไปตรวจโรงไม้กัน
Ech, eto prabotny aparatniok problema zadon. Eto zaliżno adroni od montra.
เออ ไป ไปโรงไม้ โห ขับรถเชี่ยมาก พร้อมไหมเพื่อน เราจะไปจับโจรกัน โอ้ย ทำไมอ้อมไกลยังอะ แต่หน้านายเหมือนไม่พร้อมเลย โอ้ย ตาย ชนคนตาย ดูดิ ศพยังอยู่ไหมเนี่ย ศพไม่อยู่แล้ว โอเค ทำไมดนตรีมันช่างเราอย่างนี้ เหมือนจะมีอันตรายข้างหน้า นั่นไง โอ้ โห มีตำรวจของเรา
Ilio mudra pahal, porocznego wspominelstwa.
แอบร่วมมือกับผู้ก่อการร้าย
Nie tapto uwarić. Starshina Gavrilov estio zazdro kriminalov.
อยากจะเชื่อเลยว่าจะ
Archnita aralać. Ajo madro uswiadomica inspektora
ออกไปจากที่กันเถอะ
ili incidentie.
จะแจ้งตำรวจ เอ้า ยิงเรา เพื่อน เอาเพื่อนตาย reload reload โอ้ยโอ้ย ว้า ไม่ไหว ยิงไม่เข้าเลย
Atraboj, wariszu! A Karistańska was trebuje!
อย่าตายละ สหาย คาริสตันยังต้องการคุณอยู่ <laughs> โอเคครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับผมกับเกม <sighs> Contraband <laughs> โอเค ต่อไปอยากให้มีเกมอะไรก็กดไลค์กด subscribe นะครับผม <laughs> ภารกิจยังไงก็ถ้ามีตัวเต็มเดี๋ยวจะมาลองเล่นกันเนาะ อันนี้ก็แบบ demo ไปก่อน <laughs> โอเค วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ กดไลค์ กด กดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find a light.